ถ้าที่ร้านของคุณเป็น Glitter Heaven บอกได้คำเดียวว่าจะต้องถูกใจสิ่งนี้ Mixing Gel ตอบทุกโจทย์ ไม่ว่าจะเป็นกลิตเตอร์เม็ดใหญ่หรือเล็ก ต้องการให้แน่นหรือบางก็เหมาะมาก คุ้มกว่าการใช้ base gel หรือ top gel มาผสม และที่สำคัญผลิตภัณฑ์มีความใสแบบ crystal clear ไม่เปลี่ยนสีคืนตัวดีเยี่ยม ไม่ร้อน สบายหน้าเล็บเวลาอบ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ glitter กันนะคะพอดีว่าที่ร้านมี glitter ที่เป็นเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ แต่ว่าเรายังมีตัวผง glitter ค่ะ ก็เลยอยากจะลองผสมดูก็ที่ใช้ในการผสมนะคะ เป็น Mixing Gel ค่ะของ GellyFit นะคะ เหมาะสำหรับการผสม glitter มากเลยค่ะ นี่คือรูปแบบของตัว Mixing Gel นะคะ ตัว Mixing Gel เนี่ยจะเป็นรูปแบบเป็นหลอดนะคะ ขนาดของเขาก็คือ 100 ml ค่ะ ซึ่งขนาดใหญ่ใช้แบบจุๆไปเลยค่ะนะคะ ก็ฝาเปิดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียม glitter กันค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยค่ะ ก็จะตัก glitter ลงในจานสีนะคะ เดี๋ยวเราลองเลือก glitter มาสักสีหนึ่ง จะผสมให้ดู อัตราส่วนในการผสมนะคะ เราจะใช้ตัว Mixing Gel เยอะกว่าตัว glitter นะคะ glitter 1ส่วนค่ะ แล้วก็ Mixing Gel เราจะหยดลงไป 2 ส่วนนะคะ ก็คือ 1:2 นะคะ พอเราใส่ตัว Mixing Gel ลงไปเห็นไหม มันมีความใสมาก มันก็เลยทำให้ตัว glitter ของเราค่ะ มีความเงางามมากนะคะ พู่กัน square นะคะ เป็นปลายตัดแบบนี้นะคะ ตักตัว glitter ที่เราผสมเอาไว้ได้เลยค่ะ ทีนี้การทา glitter ค่ะ ก็คือทาตั้งแต่ข้างบนลงมาเลยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ การเกลี่ยก็จะทำให้เราทาได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่อยๆเกลี่ยมานะนี่นะคะ การลง glitter นะคะ ควรลงในแต่ละรอบเนี่ยอย่าหนาจนเกินไปนะคะ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดความร้อนบนเล็บของลูกค้านั่นเองค่ะ เนื้อ Mixing Gel นะคะ ก็คือเขาจะมีความข้นอยู่ในระดับของตัว Top Overlay นะคะ ความข้นเขาจะคล้ายๆกับตัว Top Overlay เลยนะคะ เพื่อการทาง่ายแล้วก็ตัว glitter เนี่ยมันก็จะไม่ไหลตกข้างด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเข้มข้นในระดับหนึ่งเหมือนกัน ไม่เหลวจนเกินไปนะคะแล้วเราก็ตัก glitter จนกว่าเราจะพอใจเลยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะ เห็นไหมคะ อุ้ยใสสวยมากค่ะ ทีนี้นะคะ เราจะอบในเครื่องอบที่เป็นเครื่องอบนะคะ LED ตัวเครื่องอบเนี่ยนะคะ ก็จะมีปุ่มบอกอยู่นะคะ กด 60 วินาทีนะคะ เพราะว่าเราใช้ตัว Mixing Gel ในการทำนะคะ Mixing Gel เนี่ยก็อารมณ์เหมือน top เหมือน base นะคะ เพราะฉะนั้นต้องอบให้ได้ 60 วินาทีค่ะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะคะ ตัว Mixing Gel สามารถผสมได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เรายังเอามาผสมกับสี ที่เป็นสีกลุ่มสีแน่นๆแบบนี้ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีที่ร้านเราอาจจะไม่มีสีที่เป็นสีไซรัปเนื้อใสๆค่ะ เราสามารถใช้ตัว Mixing Gel เนี่ยนะคะ ผสมกับสีอัตราส่วนก็เหมือนเดิมค่ะ ก็คือ1:2นะคะ สี 1 ส่วนค่ะ Mixing Gel 2 ส่วนนะคะ เพื่อทำให้ตัวเนื้อสีค่ะมีความใส เราก็จะได้สีไซรัปที่เราต้องการนะคะ อันนี้เป็น full makeup ที่เรามี พอผสมออกมามันก็จะลักษณะคล้ายๆกับสีกลุ่มพวกนี้เลยนะคะ ใสๆแบบนี้นะ เกลี่ยตั้งแต่ข้างบนนะคะ ค่อยๆเกลี่ยเหมือนเดิมนะคะ แล้วพอในรอบ2เนี่ย เราก็จะเกลี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ การทา glitter เนี่ยวิธีนี้เป็นวิธีการที่ทาที่ถูกต้องนะคะ จะช่วยทำให้ตัว glitter เนี่ยมีความเสมอกันนะคะ แล้วก็ไม่ไปกองอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะคะ เราจะใช้เทคนิคในการทาในรูปแบบเกลี่ยนะคะ ค่อยๆเกลี่ยแบบนี้นะจากนั้นพอเราทาเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ อย่าลืมตะแคงด้านข้างดูค่ะ ว่าเอ๊ะมีส่วนใดส่วนหนึ่งมีหนานูนขึ้นมาไหม เราก็ใช้พู่กันของเรานะคะ เก็บให้เรียบร้อยก่อน ก่อนเข้าไปอบทุกครั้งนะคะ แล้วก็อบในเครื่องอบ LED ให้ได้ 60 วินาทีเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเตรียมตัว top สำหรับการทา top นะคะ ก็จะใช้ตัว Overlay Top Coat นะคะ เพราะว่า Overlay เนี่ยก็คือเขาเป็น top ชนิดที่มีความหนา ซึ่งมันจะช่วยเก็บพวก glitter ที่เป็นกลุ่มเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เม็ดใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ เพื่อเวลาเราจับเนี่ยมันจะได้ผิวสัมผัสที่เรียบเนียนนะคะอย่างนี้นะคะ ความข้นก็พอๆกันกับตัว Overlay เลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก แล้วก็ปริมาณก็คือเนี่ยค่ะ 100 ml ค่ะ ใช้แบบจุๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ได้ glitter ที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็ทา top ในวิธีการทา top 2 ใน 3 หน้าเล็บเก็บไปและทาเต็มในรอบสุดท้ายนะคะ จะทำให้สี top ทุกอย่างจะไม่ไปกองนูนที่ปลายเล็บนะคะ จากนั้นให้อบในเครื่องอบที่เป็นเครื่องอบ LED นะคะ 60 วินาทีนะ อันนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการทำ glitter นะคะ
จะแบบอุ๊ย glitter ที่ร้านที่เป็นในรูปแบบที่เป็นกระปุกแบบนี้มันมีเยอะมากๆเลย แล้วก็เอามาทำเป็นลูกเล่นดูนะคะ เผื่อแบบที่ร้านเราไม่ได้มี glitter เยอะนะคะ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะ
อันนี้เรียกว่า mixing gel ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ สวยงาม เราก็ได้ glitter ที่เราต้องการแล้ว เห็นไหมคะ นี่เลย glitter สวยมาก นี่เนี่ยค่ะ สิ่งที่เราจะได้ เห็นไหมคะ ลองไปทำตามดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย